ที่พุทธสถานบุญญพลัง พระอาจารย์ได้ต้อนรับคณะสงฆ์นำโดยพระครูปลัดหลวงพ่อนิภัทรเจ้าอาวาสวัดพุทธชัยโยอำเภอหัวหิน ซึ่งเป็นลูกศิษย์หนึ่งในแปดที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้แต่งตั้งไว้ พระครูปลัดหลวงพ่อนิภัทรได้นั่งเรือข้ามน้ำข้ามภูเขาเข้ามาหา ท่านบอกว่าหลวงพ่อฤาษีท่านให้มาที่นี่ คำถามแรกที่ท่านถามเมื่อแรกเจอกัน ไม่ได้ถามเรื่องพรรษาอายุหรือเป็นอยู่ยังไง พระอาจารย์กราบที่เท้า พระครูปลัดหลวงพ่อนิภัทรเอามือประคอง ท่านถามเบาๆว่า ผมอยากรู้ปฏิจจสมุปบาท พระอาจารย์นวดหลังเท้าให้ พร้อมกล่าวอธิบายว่า ปฏิจจสมุปบาทมีสามกาลซ้อนกันอยู่ และในแต่ละกาลก็ยังมีอีกสามกาลซ้อนกันอยู่ และในแต่ละกาลที่ซ้อนซ้อนกันอยู่นั้น ก็ยังมีการซ้อนซ้อนลงลึกไปเรื่อย ยากที่จะหยั่งถึง แม้แต่พระอรหันต์ผู้ทรงภูมิ ก็ไม่มีใครผู้ใดหยั่งถึง ปัญญาบารมีที่เรามีกี่ขดกี่ขด เราหยั่งได้เท่าที่ปัญญาเรามีเท่านั้น นอกจากวิสัยแห่งพระพุทธองค์เจ้า ไม่มีใครแทงลึกลงไปอย่างได้โดยตลอด ปฏิจจสมุปบาทไม่ได้เกิดจากตำราแล้วพิจารณาไปตามสภาวะนั้น ธรรมอันผู้เจริญถึงแล้ว จึงจะมองเห็นเส้นทางแห่งปฏิจจสมุปบาท และนำลายแทงแห่งปฏิจจสมุปบาทเป็นเครื่องนำทางในการสอดส่อง เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ คล้องจองเกี่ยวเนื่องกันไปครบกาล อาศัยเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันเกิด ชื่อว่าปฏิจจสมุปบาท ผู้เข้าถึงธรรมจะเห็นปฏิจจสมุปบาททั้งสิบเอ็ดขั้นตอนในตำรา มันเกิดอยู่ในขณะจิตเดียว ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต แต่อดีตและอนาคตเป็นเครื่องสอดส่องให้เห็นแนวทางแห่งปฏิจจสมุปบาท ตากระทบรูป หูกระทบเสียง ลิ้นกระทบรส จมูกกระทบกลิ่น กายกระทบร้อนอ่อนแข็ง สมองกระทบการวิเคราะห์แยกแยะ อวิชชาเกิด การปรุงแต่งแห่งนามขันธ์ทำงาน รู้รูปรู้เสียง รู้รสรู้กลิ่น รู้สัมผัสรู้อารมณ์ เป็นวิญญาณรู้ สิ่งที่รู้เป็นสมมุติแห่งนามรูปที่อวิชชาสร้างขึ้นมา ปฏิจจสมุปบาทมีอยู่แค่นี้ ไม่มีไปมากกว่านี้ เหตุทั้งหมดมีอยู่แค่นี้ เหตุเพราะสิ่งนี้มี อีกสิ่งถึงได้มี นี่เป็นกฎอิทัปปัจจยตา มีเหตุแห่งการซ้อนขึ้นมา คืออดีตปัจจุบันอนาคต หากเข้าถึงธรรม รู้จักอวิชชา จิต และวิญญาณ นี่คือผู้เข้าถึงปฏิจจสมุปบาท ที่เหลืออีกเก้าขั้นตอนเป็นเรื่องของการ ยกตัวอย่างตาเห็นรูป สัญญาทำงานการเลือกเฟ้นเกิดขึ้นเป็นสังขาร รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เป็นวิญญาณ ใส่สมมุติลงไปในสิ่งที่รู้ เป็นเวทนา นั่นภูเขานั่นแม่น้ำนั่นคนนี่สัตว์ เป็นสมมุติที่เกิดขึ้นแล้ว เรียกว่านามรูป นามรูปนี้คือชาติตัวสุดท้ายในปฏิจจสมุปบาทที่เกิดมาแล้ว การมองเห็นปุ๊บแล้วรู้ปั๊บ อวิชชามีสมมุติเรียบร้อยแล้ว เห็นแล้วไม่รู้จัก อวิชชายังไม่มีสัญญาทางนามและรูป เพราะอาศัยเหตุแห่งปัจจัยนี้ จึงเข้าถึงความเป็นจริงของสรรพสิ่ง ผู้เข้าถึงจึงรู้ว่า อวิชชาเกิด การปรุงแต่งแห่งจิตจึงเกิด เรียกว่าจิตสังขาร จิตสังขารเกิด วิญญาณจึงเกิด วิญญาณเกิด นามรูปจึงเกิด นามรูปเกิด อายตนะคือช่องต่อเกิด อายตนะเกิด ผัสสะจึงเกิด ผัสสะเกิด เวทนาจึงเกิด เมื่อเวทนาเกิด ตัณหา อุปาทาน ภพชาติ ก็เกิดต่อต่อกันไป จะเห็นว่าทุกตัวที่เกิด มีชาติอาศัยภพสำเร็จเป็นชาติแล้วทุกตัว เป็นวงล้อของปฏิจจสมุปบาท ผู้เข้าถึงวงล้อนี้จะเห็นชัดว่า ปฏิจจสมุปบาทเป็นอาการหนึ่งของอวิชชา อวิชชาเกิดเพราะอาศัยผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุกำเนิดเป็นแดนเกิดแห่งอวิชชา เมื่อเข้าใจหลักนี้ก็เข้าใจหลักอริยสัจ อวิชชาเป็นผล ผัสสะเป็นเหตุ หลักของอริยสัจคือหลักเหตุและหลักผล สรรพสิ่งล้วนมีเหตุ เหตุนี้คือสมมุติ สมมุติเป็นตัวอวิชชา อวิชชาเป็นที่มาของอาการแห่งเหตุทั้งปวง พระครูปลัดหลวงพ่อนิภัทรยกมือขึ้นสาธุน้ำตาไหล กล่าวพึมพำแผ่วๆเบาๆว่า สมแล้วที่หลวงพ่อนำมา ให้มาหาลูกหลวงพ่อ พระธรรมเทศนาโดย พระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง